คือคนช่วยหลักร้อยหลักพันอะให้1,000เลยอะ
แต่คน
แต่คนผู้ประสบภัยเกือบล้าน
เป็นแสน มดดำนึกสภาพนะนั่งเจ็ตสกีไปนั่งเจ็ตสกีไปแล้วดูทุกบ้านโบก ทุกบ้านโบก
อย่างเงี้ยทุกเ
คือทุกบ้านมีคนอยู่หมด
เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย
ขานอนกันอย่างนี้เขานอนกันหนุ่มอาทิหนุ่ม
ทุกบ้านมีคนอยู่หมด ตะกี้เห็นแล้วอยู่บน
อ๋อนอนบนหลังคา
เล่าให้ฟังเขา
หลังคา
อย่างนี้เหรอ
นอนกันบนหลังคาใช่
เขานอน
อยู่บนจั่วหลังคาน่ะ
บ้านชั้นเดียวก็แย่มากเข้าใจไหม
อืม
อืม
และที่สำคัญเนี่ยเราไปอันนี้คือหาดใหญ่ในหาดใหญ่ในแล้วทุกคน เอาของมารออ่ะ
รอรับบริจาคใช่ไหม
มดดำ รอของกิน 4 วันแล้วอ่ะแล้วนึกสภาพอ่ะเฮ้ยกูไปด้วยเจ็ตสกี
เพราะมันไม่มีกินเลย
อยู่กันไป2คน
มันไม่มีของไปให้เขา
แล้วไม่มีของไปให้เขาแล้วทุกบ้านออกมาแล้วบอกว่า ไม่ได้กินข้าวมา 4-5 วันแล้วแล้วเราก็บอกว่าขออนุญาตนะครับผมไหว้จริงๆผมไหว้จริงๆผมขอไปช่วยเคสข้างในก่อนได้ไหม
คืออันนี้มีเคสต้องไปช่วยถูกไหม
อืม
ก็ต้องไปช่
มีเคสด่วนต้องไปช่วย
วยตากับยายที่แบบนอนจม
อ่า
ไปช่วยผู้ป่วย
น้ำอยู่อ่ะ
อ๋อ
ก่อนนะ
ตายายนอนจมน้ำแต่คือในระหว่างสองข้างทางที่เสียงขอความช่วยเหลือ
ไปช่วย
โอ้โห
น็อตใครไปก็
มันก็ระงมนะ
เข้าใจละ
แล้วแต่เขาบอกว่าเงี้ยคือวัน
ไม่ไหวจริง
มันไม่ไหวไม่ไหว
นี้ของมาดามฟินกับแฉขนของไป20 ล้อนะแต่ก็คือยังเอาเข้าไปไม่ได้
ใช่
ๆเราก็จะเห็นคลิปแบบเขาเรียกอะไรอาสานี่ร้องไห้กันเยอะเหมือนกันเนอะ
อาสาทุกคนมันจุกในอกมันร้องไห้หมดเลยนี่กดเสียงต่ำ
เพราะเขาอยากช่วยทุกคนแหละ
เศร้านะ
แล้วนะเพราะอะไรรู้ป่ะกลัวตัวเองร้องไห้เพราะบอกน้องว่าพี่ไม่อยากมาเลย
อืม อืมอืม อืมอืม
เขาไม่อยากจะมาเอาตรงๆพี่หนุ่มไม่อยากมาเพราะเดี๋ยวจะลงใต้อีกด้วย
ไปวันเสาร์นี้
วันเสาร์นี้ไปอีก
คือบอกน้องเลยว่าเฮ้ยพี่ไม่อยากมาว่ะพี่ไม่อยากมา
อืม
ร้องไห้ออกอากาศ
อืมอืม
ตั้งแต่ข่าวเย็นแล้วดิ่งมาก
ดิ่งเอาเงี้ย
อืม
เพราะว่าเจอสภาพคือไม่ไหว
ศูนย์อพยพที่วันนี้เราไปกันอ่ะก็คือเอาของไปส่งเขาที่เนี้ยเชื่อไหมจุคนที่
อืม
3,000 คนแต่ตอนนี้ทะลุ 5-6,000 ไปแล้ว
ใช่
คือของที่คุณเอาไปซื้อให้ซื้อกี่แต่เงี้ยคือวันนี้มันไม่พอ
อืม
มันไม่พอ
มันกระจายไปไม่ได้ด้วย
เอาง่ายๆดีกว่าว่าข้าว30 กล่องอ่ะบางบ้านเขาอยู่กัน 5-6 คนอ่ะ มันก็หมดแล้ว
อืม
อืม
คือนึกออกป่ะมันไม่ใช่แบบว่า
การขนไปก็ลำบากอ่ะ
อ่ะอย่างตอนอุทกภัยอย่างอื่นเขาก็ยังแบบว่าช่วยกันเยอะแต่อันนี้คือช่วยเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ใช่
ช่วยเท่าไหร่ไม่บอกมดดำนึกสภาพนะ ผมไปกับทีมเจ็ตสกีใช่ไหมครับผลปรากฏว่า2ฝั่ง ให้นึกจินตนาการว่ามีคนอยู่ 2,000 ลายล้อมเราหมดเลย
อืม
2,000
2,000 คนเรามีข้าวกล่อง20กล่อง
อย่างเงี้ย
อืม
จะให้ใครได้ล่ะ
ให้น็อตแต่ไม่ให้ชาว
ไม่พอไม่พอ
เราจะมองหน้าเขายังไง
ใช่
200อ่ะให้ติดไป 200 ยังมองหน้าเขาไม่ออกเลย
เข้าใจไหม แล้วเราจะยังไงอ่ะเราก็พูดไม่ออกพูดไม่ถูกเหมือนกันแต่ถามว่าผู้ประสบภัยเขาน่ารักนะ เราบอกขอโทษนะพี่ผมขอไปช่วยเคสของคุณตาคุณยายแล้วกันเพราะ80กับ90ขอช่วยนะผมไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาแต่ผมขอไปช่วยเคสนี้ก่อนเขาบอกไปก่อนได้เลยไปหลังนั้นหลังนั้น
อืม อ๋อชี้จุดด้วย
อืม
ชี้จุด
แชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์